สวัสดีค่ะ Welcome to my channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนไปงานสัปดาห์หนังสือที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ไปพร้อมๆกันนะคะ ก็คือที่นี่มีทุกอย่างแล้วก็ฮิวใจมากๆเลยตอนเราไปนะคะ เพราะว่าแบบมันน่ารักไปหมดเลยอะภายในงานอะ ถ้าใครที่อยู่บ้านว่างๆเราไม่รู้จะไปไหนก็ มางานสัปดาห์หนังสือได้นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปขึ้นเรือนะคะ เราจะไปข้ามเรือข้ามฟาก ตอนนี้เราก็ลงแล้วนะคะ ตอนนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยว ตรง ปากน้ำ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง BTS แล้ว เดี๋ยวเราจะมากด กันก่อน นะคะ เราจะมากด ไปอโศก ต่อไปเราจะไปขึ้น MRT ต่อนะคะ
Attention please. Passengers can leave without queuing for buying a ticket. Thank you.
คือเสียงดังมากก็เลยต้องมาพากทับอีกทีนะคะ ก็คือตอนนี้เราถึงแล้ว คนเยอะมาก แต่แอร์เย็นอะให้อภัย ก็คือฟินนะคะ ดีใจดีใจ จะได้ซื้อหนังสือและดีใจ นะคะ เราก็เป็นแผนที่มาดู เผื่อจะแบบเดินเป็นโซนๆ แต่คือเอาเข้าจริงก็เดินทั่วเลยนะคะ ไม่ได้เดินเป็นโซนหรอก ก็คือ เมื่อยมาก เดินจนขาลากไปเลยนะคะ อันนี้คือ หนังสือถูกมาก และเป็นภาษาอังกฤษอะ คือมันดีอะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อหรอก ได้เทียนหอมไอแลนด์ เย้ อันนี้เป็นหนังสือติว แกมันดีมาก ดูดิ มันดีจริงๆค่ะ พี่ confirm พี่หน่อยชอบบ้างเนี่ย อร่อยไหม อร่อยมาก ของที่เราไปซื้อได้ทั้งหมด อยากปั่นเรือเป็ดจัง ที่นี่มีเรือเป็ดด้วยนะ แดดร้อนอ่ะ เราจะมารีวิว เราจะมารีวิวของอย่างแรกที่เราได้ นี่ มันน่ารักมากเลย ปีนี้ไม่ได้ซื้อหนังสือเลย นี่ อันนี้น่ารักมาก มันคือเทียนหอม เราคิดว่ามันน่าจะหอมมากๆ เพราะเราเลือกเอง ฟินอะ เนี่ย โอ๊ย น้ำหอมเป็นรอยจมูก จมูกไปแต่ เลอะนะคะ มีเทียนหอมแล้ว แต่ไม่มีไฟแช็ก ว่าจะจุดยังไง เราได้อันนี้มา ต่อไปนะคะ จะเป็นที่คั่นหนังสือกับโปสเตอร์อันนี้ เขามาจากร้านเดียวกัน ที่คั่นหนังสืออันนี้เขาแจกฟรี เพราะว่าเราไปติดตาม IG ร้านเขา มันน่ารักมากดูสิ คือชอบโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้ คือหยิบมาใบเดียวเพราะว่าถูกใจใบนี้สุดเนี่ย มันอ่านว่า work on yourself for yourself ให้เลยอะ คำเนี้ย พี่ให้เลย พี่ชอบ ต่อไปเป็นที่คั่นหนังสือ ที่คั่นหนังสือมาจากร้านเดียวกับร้าน เทียนหอมนะคะ ที่คั่นหนังสือคือมันน่ารักมาก เป็นที่คั่นหนังสือของจีบี นี่ เรื่องนี้ชอบดูมาก วันนั้นวันไหนก็สีชมพู เรื่องนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ 2 อัน อันนี้เป็น planner เขาเรียกอะไรอะ time planner นะคะ อันนี้ก็น่ารักมากเหมือนกัน เราจะแกะให้ทุกคนดูตรงนี้เลย ทุกคน มดกัด เจ็บ นี่นะคะ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน อันนี้ซื้อมา 89 บาท น่ารักมากๆ อันนี้จะเป็น My Goal นะคะ ก็คือเป้าหมายในวันนี้ อันนี้เป็นมื้ออาหาร อันนี้เป็นแบบเวลา เขาก็จะมาเป็นเวลา แล้วก็ให้เราเขียนลงไปว่าเวลานี้ เวลานี้เราจะทำอะไร มีโน้ต มี สะพายอะไร
พยากรณ์อากาศ
วันนี้ก็มาจากร้านเดียวกัน เป็นกระดาษโน้ตแบบนี้ดูลายสิ ลายมันน่ารักมาก ซื้อมาจดโน้ต ต่อไปนะคะ จะเป็นอันสุดท้ายแล้วที่เราซื้อมาวันนี้ มันก็จะเปิดเข้ามา มันก็จะเป็นแผ่นโล่งๆแบบนี้ ขีดละ 10 บาท พอซื้อมา2เล่ม มันราคา 23 บาทนะคะ เอาไว้เขียน เอาไว้วาดรูปได้หมดเลย เนี่ยมันเป็นหนังสือแบบนี้ สัปดาห์หนังสือปีนี้คือของเยอะมาก จะบ้าตายอ่ะ นี่ถ้าไม่ติดว่าจะ เก็บตังค์สักหน่อยหนึ่งคือซื้อกระจายแล้วค่ะ ไม่เหลือเลย คนวันตอนนี้เราอยู่ที่สวนเบญจกิติแล้วเราอยากออกกำลังกาย เราไปออกกำลังกายกันดีกว่า เราจะมาดูกันว่าเราเล่นเครื่องเล่นอันไหนได้บ้าง เนี่ย อันนี้ก็ที่ออกกำลังกาย แต่ไม่อยากเล่น อยากเล่นที่มันเป็นแบบดึงๆอ่ะ คนมีให้โหนบาร์ด้วย เราจะโหนได้ไหมวะโหนบาร์ ไม่กล้าโหนอ่ะ ดูดิ จุ๊ที่โหนบาร์ เจอแล้วค่ะ พี่เจอแล้ว พี่เจอแล้วที่พี่อยากเล่น มันพังไหมเนาะ ไม่กล้าเล่นอ่ะ กลัวทำของเขาหลุด เฮ้ย นี่ อันนี้เราอยากเล่นอันนี้ ราวคู่เหยียดแขนจากนั้นฮุบข้อศอกลง เราจะขึ้นไปยังไงอ่ะ ฮุบ ขึ้นไม่ได้วะ